อะไรได้ ไปเอาตังไม้มา ไปเอา แต่ง
เล็กไปไหน
มันใน พระอำนาจองค์ไม่ได้ออกมา อ๋อ ใจผมขาดไปดูพอดีอะ งานไหวน้ำ ไหวน้ำ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สกาเลนะ สังฆังปูเชมะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา ปฏิปติบูชา ธัมมา จะโลกา ธิปติสัมปติ สัทธัง จริยัง ทิวรังมยาจตา สันติ สัตตา ปาทังคณาธิกา เทเส ธัมมัง อนุกัมมิมังปะชัง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุท ธัสสะ
มาเจ๊เจี๊ย
นะ โม ตัส สะ ภะ คะวะ โต อะ ระ หะ นะโต ตัสสะ สัม มา สัมพุทธัสสะ คัจฉัน โต โส ภะ ระทะวะ โช อา ทัสสะ นะจุตัง อิสิ ทิ สะวะ นะตัง ภะ ระ ทะวะ โช สัมโม ทิ อิสินะสห กัต นะจินุ โพ โต อานา มายัง กติปุณเช นะยา เปทะ ภา ลัง ภา มิคาสิเน หิงสา มา หังนาวิชาติ ติ ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอถวายความเคารพ ท่าน พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่าน พระครูอุปถัมภ์วัชรกิจ เจ้าคณะตำบลกิติมศักดิ์ เจ้าคณะตำบลแก่งกระจานกิติมศักดิ์ แล้วก็ ขอถวายความเคารพ ท่านพระเดชพระคุณ ผู้ที่เป็นอธิบดีสงฆ์ของวัดป่าชลประทานราษฎร์ของเราแห่งนี้ ก็คือท่าน พระปลัดนที วุฒิธรรมโม ตลอดถึง พระ ขอโอกาสพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการ พระหนุ่มเณรน้อย ทุกๆรูป ขอเจริญสุข สวัสดี แก่ญาติโยม ทุกๆท่าน ทั้ง โยมแม่ขาว แล้วก็ไม่ขาวก็ตามนะ บอกว่า จะบอกซะก่อนว่า อาตมาขึ้น เทศครั้งนี้ ไม่ขาดทุนโยม ทำไมถึงไม่ขาดทุน เทศทีเดียวสองกันไปเลย นะ ไม่ต้อง ขึ้นต้องลง นะก็ขออนุโมทนาบุญแก่ญาติโยม ผู้ที่ เป็นเจ้าภาพในการ มหาพล กับ กันกุมารทั้งสองกัน ก็ การเทศมหาชาติเขาบอกว่า เป็นบุญใหญ่ นะ จะต้อง มีทุนทรัพย์มีกำลังคน แต่ มีโยม มาปรึกษาว่า จริงๆอยากจะ ทอดกฐิน แต่เงินไม่พอเลย ทำยังไง ทอดกฐินนี่ต้อง มีเงิน อย่างต่ำ 300,000 ถึง 500,000 ก็เลยแนะนำว่า ให้ จัดเทศมหาชาติ นะเพราะเทศมหาชาติมีประมาณ 100,000 ก็จัดได้เทศมหาชาติไม่จำเป็นจะต้องจัดที่วัดอย่างเดียว นะจัดที่บ้านได้ นะ ส่วนมากโยมไม่ค่อยเข้าใจ นะ วันนี้ มาเทศ ก็ เทศสบายๆนะไม่ต้องอะไรกันมาก ตั้งใจว่า1 ชั่วโมง2 กัน นะจะทำได้เปล่าไม่รู้ ตั้งใจไว้ ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูประถม วัชรกิจ หลวงพ่อเจ้าวาดวัดแก่งกระจาน ท่านมารออยู่ตั้งแต่ น่าจะเที่ยงกว่าๆนะนี่ก็ จะ3 โมงแล้ว นะ หลวงพ่อเขาบอกว่าให้เล่ากัน7ให้เทศกัน8โยมเข้าใจไหม เข้าใจว่า ฮะ โอ้หิวมาก พอรีบๆลงใช่ไหม ก็เข้าสู่เนื้อหาสาระ ใน กัณฑ์ที่ 7 มหาพนมี80พระคาถา ชูชก เดินทาง เข้าสู่ป่าใหญ่ มาพบกับ ท่านอจุตะฤาษี โกหกว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมกับพระเวสสันดร คิดถึงท่าน เหลือเกิน จากมานานแล้ว มาในครั้งนี้ ไม่ได้ปรารถนาที่จะมารบกวน แต่มาในครั้งนี้ จะมาสนทนาธรรมะ กับ พระองค์ท่าน อจุตะฤาษี ได้ ฟัง ก็หลงเชื่อว่า จึงให้ชูชกนั้น พัก อยู่ที่นั่น1 คืนพอรุ่งเช้าก็ได้ชี้ทาง ให้เฒ่าชราตาชีชูชก แล้วก็พาชูชก ไปส่งก็มีนะ ธรรมดาเขาว่า แต่มันมีแหล่เทียบเนื้อแต่เวลาวันนี้เวลามัน ล่วงเลยมามาก ยังไงโยม อ๋อตกใจแมว นะก็ ไม่ ต้องว่า ใน กันมหาพลก็โยมก็ฟังกันมาเยอะนะ บางที รู้ อะไรดีๆมากกว่าพระอีกนะ ก็ เมื่อ ก็ใน เท่า ชราตาชีชูชก ก็ได้ทำปฏิสันถานแก่ท่านอจุตะฤาษี แล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆจนเห็น ช่อฟ้าขององค์ สมเด็จพระเวสสันดร จึงได้ คิดขึ้นว่า ทีแรกก็คิดว่า มาถึงแล้วก็จะเข้าไปขอ สองกุมาร แต่มาคิดขึ้นว่า ถ้าไปในเวลานี้ไม่ดีแน่เพราะว่าผู้ที่เป็นแม่เขากำลังอยู่ ไม่มีแม่ที่ไหนที่จะยอมยกลูก ของตัวเองให้ ชูชกคิดได้เช่นนั้นจึงหาที่หลับนอน ใกล้ๆกับอาสม ขององค์สมเด็จพระเวสสันดรขึ้นไปบนชะง่อนผา เวียนย่ามละว้าลง แล้วแกก็พึมพำอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็หลับไป นี่ก็จบ ในการที่7นะมี80พระคาถา เข้า มาสู่ กันที่8มันเป็น เชื่อมกันโยม กันที่8มี101พระคาถา ชูชก ได้สะดุ้งตื่น และมาหวนคิดคำนึงว่า เวลานี้ก็สายแล้ว สมเด็จพระญาณมัสสี ได้ คงจะเข้าป่า หาผลไม้ เวลานี้แหละ เป็นเวลาอันสมควร ที่ จะเข้าไปขอสองกุมารแก่องค์สมเด็จพระเวสสันดร เท่า ชราตาชีชูชก คิดได้เช่นนั้นจึงย่อยาตา ไปที่อาสม ขององค์สมเด็จพระเวสสันดร แต่ เล่าข้ามไปนิดนึงโยม ในคืน ที่ ชูชก นอน หลับอยู่นั้น พระนางมัทรีได้เกิดนิมิตฝันร้าย ฝันว่ามีชายร่างกายกำยำดำล่ำสันถือมีดวิ่งโล่เข้ามาถีบทวารบานประตูของนางพังลง ก็ เข้ามา ตัดแขนซ้ายแขนขวาควักเอาดวงใจ ดวงตาดวงใจคือดวงหทัยนายเนตรทั้งสองข้าง ออก นางตกใจสะดุ้งตื่น นางตกใจสะดุ้งตื่น คลำตามพระวรกายดูว่า มีอะไรผิดแปลกไปไหม พระนางมัทรี เมื่อคลำดูแล้ว ไม่มีอะไรผิดแปลก จึงคิดว่าเราฝันร้ายเช่นนี้ ถ้าอยู่ในวังก็มีโหรหลวงที่จะทำนายทายทักให้เราได้ แต่ตอนนี้ได้อยู่ในป่า แต่ตอนนี้ ก็ มาอยู่ในป่าเราจะทำอย่างไร พระนางมัทรี คิดถึง องค์สมเด็จพระเวสสันดร ขึ้นได้ จึง ยุรยาตามายังอาสมขององค์สมเด็จพระเวสสันดรแล้วมาเคาะประตูขึ้น ดังกะเกาะก้องกังกึ่งสรรพสำเนียงเสียงสนั่นลั่นถึง พระกันขององค์สมเด็จพระเวสสันดรพระเวสสันดรได้ยินก็เอะใจว่า เวลา ค่ำคืนเช่นนี้ มีผู้ใดนะ ที่มายังอาสมของเราจึง เอ่ยทักออกไปว่าโกเอโซใครนั้นนา ใครนั้นนะสิวัง กระหม่อมฉัน มาสี เอ เจ้ามาใหญ่เวลาปานชนีเราพนอมเอ๋ยเวลานี้ก็ผิดปลาอาตราแล้วนะเจ้า ใหญ่เจ้าจึงลวงเข้ามา พระ พุทธิเจ้า กระหม่อมฟานพิกลจึงร้อนรนเป็นธุระ ครานว่าจะนิ่งเฉย เลยละก็เกรงว่าจะลืมลงมานี่ก็เพื่อที่จะให้พระองค์ทรงทำนาย ทายทัก ออกกระนั้นดอกหรือพันน้องรักในเจ้าฝันเป็นประการใด อย่านะอย่าเข้ามาข้างในนู่นแหละนั่งอยู่แต่นอกบอกความฝันที่มาเธอที่จะช่วยทำลาย ส่วน สมเด็จพระมัทสี เธอจึงทูลถวาย พระสุบินศีลทุกประการ แก่พระราชสมภาร นั้น แล้ว โสโพธิสัตโต ปางนั้น สมเด็จพระเวสสันดร ได้เงี่ยโสตสดับอัดตั้งแต่ต้นจนอวสาน ก็ทรงทราบด้วยพระปัญญาปรเมศว่าสเววันรุ่งพรุ่งนี้จะต้องมีวณิพกยาจกเข็นใจมาขอ ลูกรักคือชาลีกับกันหา แต่ ครั้นเราที่จะบอกความฝัน ไปตามความจริง ก็เกรงว่ามัทสีน้องหญิงนั้นจะเป็นพาหิรกภัยแก่พระโพธิญาณจึงใช้โวหารอัน แยบยลทำนายฝัน ว่ามัทสีเอ๋ย มัทสีฝันเช่นนี้ ไม่มีอะไรหรอกมัทสี เมื่อก่อนเคยอยู่ในรั้วในวัง อยู่อย่างสุขสบาย แต่มาบัดนี้ มาอยู่ในป่าเขาลำเนาไพร เสวยแต่ผลหมากรากไม้มีรสชาติอันเฟื่อนฝาด เทวดานั้นย่อมยักย้ายธาตุของเจ้า ไม่มีอะไรหรอกมัทสี มัทสีกลับไปเถอะกลับไปดูลูกรักของเราทั้งสองเถอะ สมเด็จพระยานางมัทสี จึงได้ เดินทางกลับ มายังอาสม ปลุกปลอบประโลมลูก กันหาชาลี ทวดสงองค์อุรัก และนางแก้วก็ได้พาลูกรักนั้น มาเฝ้าฝาก แก่องค์สมเด็จพระเวสสันดร พระนางมัทสี ย้อนกลับไปจัดหาบ ใส่พระอังสามุ่งหน้าเข้าสู่ป่า เพื่อที่จะหาผลไม้ มาเลี้ยงทั้งสามกษัตริย์สืบต่อไป ฝ่ายเฒ่าชราตาสีชูชก ก็ได้เดินทางเข้ามาเข้าเฝ้าแก่องค์สมเด็จพระเวสสันดรเพื่อที่จะ ขอ สองกุมารแก่องค์สมเด็จพระเวสสันดร จะ กล่าวความ